การเรียนการศึกษานะครับศิษย์จะต้องมีครูนะครับเมื่อเปิดเทอมการเรียนเริ่มขึ้นพิธีไหว้ครูก็จัดขึ้นเช่นกันนะครับเรามีรายงานเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันไปกันที่วิทยาลัยสันตพลครับ
นาทีครับโอเค ได้ครับ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาณห้องประชุมนายแพทย์สุรีเลิกนิมิตรชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติวิทยาลัยสันตพล ได้จัดพิธีกำเนิดช่อราชพฤกษ์รำลึกพระคุณครูสู่ขวัญน้องใหม่ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีอาจารย์กนิการนันทโพธิเดชอธิการบดีประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและตัวแทนคณาจารย์ร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่วิทยาลัยสันตพล ระดับปริญญาตรีปีการศึกษา 2567 และตัวแทนนักศึกษาระดับปริญญาตรีป.บัณฑิตและปริญญาโท พิธีไหว้ครูเพื่อแสดงออกถึงความเป็นผู้มีความกตัญญูคือรู้คุณและกตเวทิตาคือการตอบแทนคุณอันเป็นธรรมะแห่งความเจริญและความสำเร็จของบุคคลในสังคม โดยนักศึกษาใหม่ทุกคนระดับปริญญาตรีที่เข้าร่วมพิธีสำคัญนี้จะได้เข้ารับเข็มวิทยาลัยสันตพลจากคณาจารย์ถือเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น นักศึกษาใหม่เข้าสู่รั้ววิทยาลัยสันตพลอย่างสมบูรณ์ และมีพิธีบายสีสู่ขวัญฮับขวัญน้องใหม่ 67 พิธีไหว้ครูครั้งนี้ยังได้มีการมอบรางวัลแก่ศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางวิทยาลัยโดยมีศิษย์เก่าในหลายสาขาวิชาเข้าร่วมรับรางวัล และเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงเมื่อมีการประกาศผลการประกวดพานไหว้ครูทั้งประเภทสร้างสรรค์และประเภทพานสวยงาม
รางวัลนี้มีมูลค่าสูงถึง